สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่สวนค่ะ กิจกรรมในวันหยุดครั้งนี้นะคะ คุณครูกับลูกนะคะ ก็มาบริหารจัดการบริเวณหลังสวนค่ะ ซึ่งเดิมนั้นมันรกมากเลย เมื่อเราได้มา ขุดลอก ร่องน้ำเพื่อเข้าสวนนั้น ตอนนี้เราก็ต้องมาบริหารจัดการให้สะอาดตา ตอนนี้เห็นไหมคะ น้ำที่ไหลเข้าสวนของคุณครูนั้น สะดวกสบายสวยงาม โล่งมากเลยนะคะ
ใจกับร่างกายจะต้องเดินไปด้วยกันค่ะ ใจไม่อยากแต่กายต้องการ เพราะฉะนั้นเราก็ เติม พลังกันนะคะ ดื่มกาแฟ ทาน กับ วาฟเฟิลอร่อยๆกันนะคะ เช้านี้ค่ะ เพราะว่าเช้านี้คุณครูก็มีโปรแกรมอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ก็จะไปทำกิจกรรมสนุกๆอีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่คุณครูจะต้องไปขนฟางค่ะ ไปขนฟางที่นาที่คุณครู ให้น้องที่เขาเช่านานั้นน่ะเขาเกี่ยวข้าว แล้วเขาก็เก็บฟางมาให้คุณครูค่ะ ครูก็จะไปบรรทุก ฟางนะคะกับลูกนะคะ แต่ตอนนี้เรามาทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ ด้วยวาฟเฟิลค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็นำฟาง 10 ก้อนมาถึงสวนเรียบร้อยพร้อมกับบริหารจัดการฟาง โดยเราก็ใช้ฟางเหล่านั้นแหละค่ะ เอามาคลุมโคนต้นไม้ในบางส่วน และเรายังมีกิจกรรมอีกมากเลยนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะ ทำงานสวนต่อไปเราก็มาเช็คดูน้ำนะคะ ว่าน้ำที่ เปิดเข้าสวนเรานั้นมีปริมาณที่เราต้องการหรือไม่ เรามาเช็คดูกันนะคะ ว่าระดับน้ำนั้นจะเพียงพอในการที่เราจะปล่อยเข้าสวนค่ะ ตอนนี้ก็ ลูกก็บริหารจัดการคือมาเช็คระดับน้ำกันค่ะ ว่าน้ำที่จะปล่อยเข้าสวนนั้น จะต้องใช้ระดับไหน เพราะว่ามันจะต้องผ่าน นาไปหลายแปลงเลยนะคะ ติดตามชมเลยค่ะ ว่ากิจกรรมวันนี้คุณครูจะทำอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยนะคะ เห็นกองวัชพืชนี่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เราก็เริ่มบุกเบิก ตัด เพื่อทำลายกองวัชพืชที่กำลังจะงอกงามในช่วงฤดูฝนนะคะ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดส่วนนี้เรียบร้อยสะอาดตาเป็นบางส่วน หยุดไว้ก่อนนะคะ งานตรงนี้ยังต้องเป็นงานที่เราจะต้องกลับมาทำอีกค่ะ เพราะว่ามันยังมี วัชพืชที่ต้องจัดการอีกมากมายค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยกองใหญ่เลยนะคะ ที่เราทำกันตั้งแต่ เช้าจนกระทั่งบ่ายค่ะ แต่ตอนนี้เราก็ขอพักก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาร่วมรับประทานอาหารกลางวันอร่อยๆกันก่อนนะคะ เพื่อเติมพลังค่ะ ร่างกายของเราเมื่อ หิวเราก็ต้อง รับประทานอาหารใช่ไหมคะ ร่างกายกับใจจะต้องไปด้วยกันนะคะ เมื่อกายต้องการใจก็ต้องการเช่นกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำกิจกรรมต่อนะคะ กับการบริหารจัดการบริเวณท้ายสวนของคุณครูนะคะ กับลูกชายค่ะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จ เรียบร้อยสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะ เวลาของเรา1วันกับการบริหารจัดการภายในบริเวณสวนนั้น เป็นเรื่องที่ มีทั้งความเหนื่อยแต่มีความสุขค่ะ ค่ะ นี่ก็เช่นกันนะคะ ร่องน้ำที่เราขุดลอกเอาไว้เพื่อนำน้ำเข้าสวนนะคะ ตอนนี้ก็สวยงามเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ คุณครูก็คงจะต้องหยุดพักไว้ก่อนค่ะ เพราะเวลาเย็นแล้วนะคะ งานที่เราทำเราก็คิดว่าขอ เก็บไว้เพียงแค่นี้ก่อน เพราะเย็นมากแล้วค่ะ ก็อยากจะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ คุณครูขอนำเสนออีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณครูมีต้นจามจุรีอยู่2ต้นค่ะ ซึ่งใบจามจุรีนั้นมากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราคงจะต้องหาโอกาสมาเก็บใบจามจุรีกันค่ะ เพื่อจะสะสมไว้ทำปุ๋ยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน เนี่ยใบจามจุรีกับใบไม้ในสวนของคุณครูค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ